โอ้โหทุกคนเท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหมาว่ะมาว่ะแม่งมาเว้ยมาเว้ยเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหสุดยอดอะทุกคน
กุ๊กไก่ไข่ทองคำ
สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับใน Megagame นะคะกับตัวเกม Bikini Paradise จ้า วันนี้นะคะกุ๊กมากับยอด500บาทเบาๆจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้กุ๊กจะพาทุกคนเนี่ยไปปังหรือเปล่านะคะหรือว่าจะไปพังแต่สำหรับเราเนี่ยนะต้องปังอย่างเดียวนะคะจะพังไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอดูยอดแป๊บหนึ่งนะคะปรับยอดแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ไปเลยไปเลย โอ้โห ลุ้น scatter ทุกคนเข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย ไม่เข้านะคะไม่เข้า เท่าไหร่40บาทมาเริ่มมาแล้ว อะไรครับเนี่ย ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนไปกันต่อเรื่อยๆเลยฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะแบบ มาไวเค็มไวนะคะยิ่งกว่า สินมั่นคงประกันภัยนะคะทุกคน <laughs> อะไรเล่นมุกอะไรวะ ค่อยๆไปฮะทุกคนค่อยๆไปฮะ เขาบอกกันว่าช้าๆได้พาเล่มงามนะคะทุกคน ค่อยไปเรื่อยๆฮะทุกคนไปเรื่อยๆฮะ เงียบกิ๊บฮะ อะไรกันครับเนี่ย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยกุ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะหรือว่าใครมีเกมไหนเด็ดๆดีๆแนะนำกันมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย138 บาทนะทุกคน อย่าลืมนะคะถ้าใครมีเกมไหนดีๆเด็ดๆนะคะหรือว่าแตกแบบรัวๆเนี่ยสามารถบอกกุ๊กได้นะกุ๊กจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะคะ <coughs> ขอปรับเป็น20ก่อน ไปเรื่อยๆทุกคน จังหวะนี้ มาน้อยมากฮะ ต้องเข้ารัวๆแล้วแหละมั้ง เงียบเกินหรือเปล่าจะเงียบไปแล้วน่ะ ไม่น่ารักเลยนะฮะ นะ48 บาทเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย108 บาทฮะ เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้โหช็อตนี้ เท่าไหร่คะทุกคนเท่าไหร่ มาลุ้นมาลุ้นนะฮะมาลุ้นมาลุ้นกันนะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะโอ้โหแค่กี่นาทีเองทุกคนแค่3 นาทีเองอ่ะ ก็ฟาดไปสิคะ1,296 บาท ฟาดแบบ สวยๆอะฮะทุกคนสวยๆอะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะเดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถกดสมัครกันได้เลยนะคะมีพี่ๆแอดมินเนี่ยคอยตอบเพื่อนๆใน24 ชั่วโมงนะคะที่สำคัญนะคะทุกคนสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคนขอปรับยอดอีกนิดนึงนะ อีกตาสองตาก็พอแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอปรับอีกนิดนึงนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ